ห้าท่าแก้ปวดหลังฝึกทำตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ ท่าที่หนึ่งเป็นท่านั่งแล้วค่อยๆพับตัวด้านหน้าค่ะ เหมาะกับคนที่ปวดช่วงเอวกระเบนเหน็บมาถึงหลังล่างเลยนะคะ สำหรับคนที่ปวดไหล่และแขนร่วมด้วยจะยืดแขนแบบนี้จะช่วยยืดใต้รักแร้ได้ด้วยค่ะ ท่าที่สาม ท่าแมวและท่าวัวนะคะ แคทคาวจะช่วยจัดปรับกระดูกสันหลังให้เข้าแนวค่ะ ท่าที่สี่ คอบรา ช่วยสำหรับคนที่ปวดหลังและมีอาการกระดูกทับเส้นร่วมด้วยค่ะ และท่าที่ห้า ท่าบิดตัว ท่านี้เหมาะกับคนที่มีอาการปวดหลังล่าง ปวดตรงเอวและกระเบนเหน็บค่ะ ท่าที่สอง ท่ายืดสีข้าง เหมาะกับคนที่ปวดบริเวณเอว และนี่คือสรุป ห้า ท่าที่เรายืดกันในวันนี้นะคะ จะแคปเก็บไว้ได้เลยค่ะ